ทางสปกเนี่ยเขามีโทษสูงสุด ถ้าหากว่าใครเนี่ยครอบครองพื้นที่สปกแล้วทำการเผาวัสดุเผาซากพืชต่างๆ
อืม ครับ
ในพื้นที่สปกนะครับ ตอนนี้เนี่ยโทษสูงสุดเนี่ยก็คือถึงขั้นสิ้นสิทธิ์ แล้วก็ต้องออกจากที่ดินสปกแปลงนั้นไปเลย
โอ้โห อันนี้เสียหายหนักเลย
อ่า ใช่แล้วครับ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยคณะกรรมการการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับ ก็ได้มีมติห้ามเผาเศษวัสดุทางการเกษตรครับ รวมถึงขยะมูลฝอยสิ่งของที่ไม่พึงประสงค์ในเขตปฏิรูปที่ดินหรือว่าที่สปกนั่นเองครับ ซึ่งหลายพื้นที่เนี่ยก็ยังคงพบการเผาซากวัชพืชอยู่นะครับ รวมถึงเศษวัสดุการเกษตรที่เหลือจากกระบวนการเพาะปลูกครับ แล้วก็การเก็บเกี่ยวด้วย ก่อให้เกิดปัญหาหมอกควัน แล้วก็ฝุ่นควันต่างๆ อย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นเองครับ
ครับ
ซึ่งก็เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ ซึ่งข้อกำหนดที่ทางเกษตรกรต้องปฏิบัตินะครับ ก็คือเกษตรกรเนี่ยที่ได้รับการจัดสรรที่ดินสปกต้องห้ามกำจัดวัสดุทางการเกษตร อย่างเช่น ฟางข้าว ตอซังข้าว
อืม ครับ
ซังข้าวโพด หญ้า หรือว่าขยะมูลฝอย รวมไปถึงสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆนะครับ โดยการเผา ซึ่งถ้าหากว่าการทำการเหล่านี้นะครับ แล้วก็ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพดิน หรือว่าก่อให้เกิดความเสียหายแก่สิ่งก่อสร้างต่างๆ รวมถึงโครงสร้างโครงการของการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะครับ หรือว่าการทำประโยชน์ในที่ดินของเกษตรกรท่านอื่นเนี่ยก็จะมีความผิดนะครับ ซึ่งทางสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดเขาก็จะทำการส่งหนังสือไปแจ้งเตือนก่อน
ครับ
อ่า อันนี้ก็คือเป็นเหมือนว่าอารมณ์อร่วยให้อยู่บ้างนะ
อืม
อ่าก็คือถ้าเกิดว่าตรวจพบคุณทำผิดเผาเศษวัสดุซากพืชต่างๆเขาก็จะส่งหนังสือไปแจ้งเตือนก่อน
ครับ อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าได้รับหนังสือแจ้งเตือนแล้วยังกระทำผิดอยู่อันนี้นะครับ ทางเลขาธิการสปกหรือว่าผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็จะมีการสั่งให้สิ้นสิทธิ์แล้วก็ต้องออกจากพื้นที่สปกแปลงนั้นทันทีเลยครับ
ครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเริ่มแปลงสปกเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตั้งแต่กลางเดือนมกราคมนี้เป็นเป็นต้นไปด้วยนะครับ
ครับ
เพราะถ้าทำผิดท่านโดนตัดสิทธิ์ทั้งหมดเลยนะครับก็ฝากช่วยกันระมัดระวังนะครับ
ครับ อืม